สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณอีกครั้งนะคะ สำหรับหัวข้อที่จะเรียนในวันนี้นะคะ 1. อินเทอร์เน็ต 2. การค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต 3. การค้นหารูปภาพจากอินเทอร์เน็ต 4. กิจกรรมท้ายบทเรียน เรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าอินเทอร์เน็ตมีส่วนช่วยให้เราเรียนรู้อะไรได้บ้างนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันและครอบคลุมกันทั่วโลกเลยนะคะทำให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นรวมทั้งยังเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ที่ช่วยในการเรียนการสอนของเราและการดำรงชีวิตอีกด้วยนะคะเด็กๆเรามาดูนะคะ เราใช้อินเทอร์เน็ตนะคะในการรับส่งอีเมลด้วยกันได้นะคะ เราใช้ อินเทอร์เน็ตนะคะในการทำข้อมูลส่วนตัวต่างๆเลยนะคะ ทำงานเอกสารต่างๆส่งไฟล์งานเอกสารต่างๆใช่ไหมคะรวมทั้งยังทำธุรกิจอีกด้วยนะคะ และธุรกรรมทางการเงินค่ะแน่นอนเลยเดี๋ยวนี้เราใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะโดยการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะในการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะและยังเป็นเครือข่ายสังคมนะคะเรายังใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารเครือข่ายสังคมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ Facebook Line Instagram อะไรต่างๆนะคะ ถือได้ว่าอินเทอร์เน็ตนี้นะคะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะเด็กๆสามารถทำได้นะคะโดยการใช้บริการจากเว็บไซต์ที่ให้บริการในการสืบค้นข้อมูลนะคะโดยเว็บไซต์นะคะจะแสดงข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัลใช่ไหมคะที่มีการเชื่อมโยงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันไว้หลายๆหน้านะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าถึงได้โดยใช้เว็บเบราว์เซอร์นะคะเด็กๆเว็บเบราว์เซอร์เช่น Google Chrome ใช่ไหมคะที่เราใช้กันในห้องเรียนถูกไหมคะ หรือนอกเหนือจาก Google Chrome แล้วก็ยังมี Microsoft Edge แล้วก็ Firefox ด้วยนะคะที่เรานิยมใช้กันเด็กๆเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นรูปหน้าตาของ เว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้ใช่ไหมคะ Google ใช่ไหมคะ ต่อไปเป็น Microsoft ใช่ไหมคะ แล้วก็ไฟล์อะไรคะ Firefox นั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะ การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ 2 วิธีเลยนะคะ ดังนี้นะคะ 1 นะคะ การสืบค้นข้อมูลแบบ Index Directory นะคะ ซึ่งเป็นการสืบค้นข้อมูลจากหัวข้อต่างๆ ที่เขาได้มีการรวบรวมจัดหมวดหมู่ไว้แล้วนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น Mail News อะไรคะ Finance Sport อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการสืบค้นผ่านแบบ Index Directory นะคะ ถัดไปเลยนะคะ การสืบค้นแบบ Search Engine นะคะตัวนี้สำคัญมากเลย เป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้บริการทางอินเทอร์เน็ต โดยใช้คำค้นนะคะ เพื่อการสืบค้นหาข้อมูลที่เราต้องการ อย่างเช่นเราต้องการคำว่าข้อมูลเกี่ยวกับข้าวผัด แล้วก็พิมพ์คำว่าข้าวผัดลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็กดค้นหานะคะ การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เด็กๆสามารถเข้าใช้งานได้ดังนี้เลยนะคะ 1. เข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการในการสืบค้นข้อมูล เช่น Google ใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆพิมพ์ไปเลยนะคะ ในเว็บนะคะ www.google.com ลงในช่องที่อยู่เว็บเลยนี่นะคะ ข้างบนนะคะ ถัดไปนะคะเด็กๆระบุคำค้นในช่องที่ต้องการค้นหาข้อมูลนะคะ เช่น ขนมไทยนะคะเด็กๆพิมพ์คำว่าขนมไทย จากนั้นก็กดคำว่าค้นหาโดย Google นะคะต่อไปนะคะ เมื่อเราค้นหากดค้นหามาแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นหน้าตานี้เลยนะคะ เด็กๆ หน้าตาของข้อมูลที่เกี่ยวกับขนมไทยนะคะ เขาก็จะมีเป็นข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆเลยเด็กๆดูนะคะนี่เป็นข้อมูลสูตรเกี่ยวกับขนมไทยใช่ไหมคะ เด็กๆนี่ก็จะเด็กๆสามารถเลือกเลยว่าเด็กๆอยากไปดูข้อมูลเกี่ยวกับขนมไทยในเว็บไซต์ไหนบ้างนะคะถัดไปนะคะ เป็นการค้นหารูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะคะถ้าเราต้องการรูปภาพเกี่ยวกับไดโนเสาร์แน่นอนเลย แล้วก็พิมพ์คำว่าไดโนเสาร์เข้าไปนะคะ แต่การสืบค้นรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เราสามารถสืบค้นรูปภาพให้ตรงตามความต้องการของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการนะคะ เราสามารถกำหนดทั้งขนาดทั้งสีนะคะ หรือว่าเป็นประเภทของรูปภาพก็ได้ว่ามีประเภทไหนบ้างนะคะอันนี้นะคะคุณครูจะลองสืบค้นนะคะ รูปภาพของไดโนเสาร์นะคะ เด็กๆโดยกำหนดสีนะคะ ภาพสีคืออะไรคะ ภาพสีก็คือใช้สำหรับการค้นหารูปภาพนะคะ ไดโนเสาร์ที่เป็นรูปภาพสีถูกไหมคะ ถัดไปเลย ภาพขาวดำนะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆต้องการรูปภาพของไดโนเสาร์ที่มีลักษณะเป็นรูปภาพขาวดำนะคะ เด็กๆก็กดคำว่าภาพขาวดำเลย ภาพโปร่งใสนะคะ ใช้สำหรับการค้นหารูปภาพพื้นหลังที่มีลักษณะโปร่งใสนะคะ แล้วก็ภาพแบบเจาะจงสีค่ะ เด็กๆสามารถเลือกสีพวกนี้นะคะ ค้นหาได้เลยว่าเด็กๆต้องการใช้รูปภาพแบบเจาะจงสีใดนะคะ มีทั้งหมด 12 สีเลยนะคะ ใน Google ของเรานะคะ คุณครูจะมาสาธิตวิธีการสืบค้นข้อมูลจาก Google นะคะ อันดับแรกเลยเด็กๆก็คลิกไปที่เบราว์เซอร์ของเด็กๆใช่ไหมคะ อาจจะใช้มือถือหรือแท็บเล็ตในการสืบค้นข้อมูล สืบค้นข้อมูลได้หมดทุก อุปกรณ์เลยนะคะ พิมพ์เลยค่ะ www.google.com นะคะ กด Enter เข้าไปเลยค่ะ คุณครูจะสืบค้นรูปภาพใช่ไหมคะ รูปภาพเกี่ยวกับโควิด คุณครูก็พิมพ์เลย อย่าลืมเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ โควิด จากนั้นนะคะ คุณครูก็กดคำว่ารูปภาพใช่ไหมคะ เด็กๆ รูปภาพ โดยรูปภาพนี้นะคะ เราจะมีรูปภาพหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข่าวสารเกี่ยวกับโควิดใช่ไหมคะ เด็กๆ แล้วก็เป็นรูปภาพอะไรคะ แอนิเมชันใช่ไหมคะ โปสเตอร์ต่างๆ เกี่ยวกับโควิด รณรงค์ต่างๆเลยนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ถ้าเราต้องการรูปภาพที่มีความเฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆก็ไปที่นะคะ เครื่องมือตรงนี้เลยค่ะ กดไปที่คำว่าเครื่องมือ จากนั้นเลือกขนาดที่ต้องการเลยคุณบิ๊กลองเลือกขนาดที่ต้องการขนาดใหญ่ดูสิ ต่อไปนะคะ อยากได้รูปภาพโควิดที่เป็นสีดำลองกดเข้าไปนะคะ จากนั้นลองเลือกประเภทนะคะ อยากได้ไฟล์แบบเป็นภาพ GIF ก็คือแอนิเมชันใช่ไหมคะลองกดเข้าไปดูว่ามีลักษณะยังไงนะคะภาพแอนิเมชันที่เกี่ยวกับโควิด มากมายเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคุณครูลองกดเข้าไปดู ตรงนี้เราสามารถเลื่อนลงข้างล่างเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เนาะโอเคค่ะครูลองกดไปที่ รูปภาพแอนิเมชันตรงนี้ เป็นไงคะ เป็นรูปภาพแอนิเมชันที่เกี่ยวกับโควิดนะคะ โดยที่เชื้อโรคต่างๆอยู่บนมือเรามากมายเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราควรจะเป็นยังไงคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ อันนี้ภาพแอนิเมชันที่เขาทำมานะคะ เกี่ยวกับ เชื้อโรคที่อยู่บนมือ ดังนั้นเด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ที่เด็กๆสามารถล้างได้เนาะ ล้างบ่อยๆเข้าไว้นะคะ โอเคเลยค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสืบค้นรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้เด็กๆทำค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ ไปสืบค้นรูปภาพที่ตนเองต้องการนะคะ รูปอะไรก็ได้เลยนะคะ เขียนมาให้คุณครูด้วยว่าทำไมเด็กๆจึงชอบรูปภาพนี้ทำไมถึงสืบค้นรูปภาพนี้มานะคะ โดยนะคะเด็กๆถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปรูปภาพนั้นนะคะ ที่เด็กๆทำการสืบค้นเนี่ยค่ะ แล้วส่งมาในช่องแชทส่วนตัวในโปรแกรม Zoom ให้คุณครูด้วยนะคะ เขียนพิมพ์มาได้เลยในช่องแชทนะคะ เดี๋ยวหัวข้อถัดไปเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอีกบ้างนะคะ รอชมกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ